นี่นะคะรำข้าวก็ตักใส่ในถุงชาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะต้มลงไปด้วยแบบนี้ค่ะ ต้มลงไปกับหน่อที่ต้มเสร็จแล้วนะคะ ต้องใส่รำเป็นชั่วโมงเลยอะ นั่นโคสึ นั่นโคสึบุตะอร่อยเนาะกระดูก タケノコ美味しいでしょ。
タケノコ。
ดงหน่อไม้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้อันจังไปวัดมานะคะ ก็เดินผ่านสวนไผ่นะคะ สวนกอไผ่ที่วัดเนี่ย ตอนนี้หน่อไม้ออกกันเต็มเลยค่ะ แต่ว่าทางวัดเขาไม่อนุญาตให้คนเข้าไปขุดนะคะ ก็เลยได้แต่มองนะคะเพื่อนๆเขาหักทิ้งหมดเลยอ่ะเพื่อนๆดู
ขึ้นเต็มเลย
อันนี้เพิ่งจะโผล่นะ เพิ่งจะโผล่พ้นดิน ตรงนี้เพียบเลย อยากจะขุดมากเลย <laughs> แต่ว่าเป็นของวัดนะคะ เยอะมาก โห หน่อใหญ่ด้วย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาพร้อมกับหน่อไม้ญี่ปุ่น หน่อเริ่มเลย พี่เก๋นะคะ จากฮามามาสึส่งมาให้นะคะ เป็นเพื่อนของอันจังใน Facebook นะ เพื่อนใน Facebook ยังไม่เคยเจอตัวกันเป็นๆนะคะ เป็นแค่เพื่อนใน Facebook เฉยๆ แต่พี่เก๋ก็ส่งหน่อไม้มาให้ พอดีว่าอันจังจะส่งขุดต้นกล้วยนะคะ ขุดต้นกล้วยที่บ้านส่งไปให้นะ ก็พี่เก๋บอกว่ากันเดี๋ยวส่งหน่อไม้ มาให้กินนะคะ ทางนี้ยังไม่ได้ส่งต้นกล้วยไปเลย <laughs> ทางนู้นส่งหน่อไม้มาแล้วค่ะ เดี๋ยวจะรีบขุดต้นกล้วยส่งไปให้นะคะพี่เก๋ ก็อันนี้เป็นหน่อไม้ญี่ปุ่นที่ขุดจากดินอะแล้วมันใหญ่มากอะเพื่อนๆดู หน่อเป็นเริ่มเทิมเลยนะคะ เดี๋ยวจะ ปอกหน่อปอกเปลือกนะคะ หน่อใหญ่จริงๆ ได้แล้วหนึ่งอันนะ เต็มหม้อเลยนะคะ หม้อใหญ่ๆเนี่ย เราจะมาต้มก่อนนะคะ เพราะว่าหน่อไม้ญี่ปุ่นนะคะ เขาจะมีรสขม รสเฝื่อนๆ ฝาดๆ แบบยังไงอะคือแบบมันจะขมตรงโคนลิ้นอะเพื่อนๆ บอกไม่ถูกอะนะ ก็ เขาญี่ปุ่นเขาจะมีวิธีนะคะ คือการต้มใส่กับรำข้าวก็ตัก ใส่ในถุงชาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะต้มลงไปด้วยแบบนี้ค่ะ ต้มลงไปกับหน่อไม้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีนะ ที่ญี่ปุ่นนะคะ ใครไม่มีรำนะคะ หารำยากเนี่ยก็ใช้อันนี้ได้ค่ะ จูโซนะคะ จะมีขายตามซุปเปอร์ทั่วไปเลยค่ะ ตรงแผนกขนมนะคะ แผนกแบบเครื่องอุปกรณ์วัตถุดิบในการทำขนม นะคะ เขาเรียกว่าจูโซพาวดานะคะ หน่อไม้ที่ต้มเสร็จแล้วนะคะ ต้มใส่รำเป็นชั่วโมงเลยอะ กว่าจะสุกนะคะ เพราะว่าหน่อเยอะ ก็ออกมาเป็นแบบนี้นะ เราก็สามารถที่จะเอาไปประกอบอาหาร ต่างๆได้นะคะ วันนี้อันจังจะมาทำ หน่อไม้ต้มหมูนะคะ หน่อไม้ต้มกระดูกหมู หน่อไม้ต้มเสร็จนะ ก็มาหั่นแบบนี้ค่ะ แล้วแต่เลยนะคะ ใครอยากหั่นชิ้นแบบไหน อันนี้ก็เป็นกระดูกหมูอ่อนนะคะ ที่ ต้มไปได้สักพักแล้วค่ะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วล่ะ น่าจะเปื่อย เริ่มเปื่อยแล้วนะคะ ก็จะใส่หน่อไม้ลงไปต้มค่ะ อันนี้คือต้มน้ำแรกก็เททิ้งไปนะคะ เพราะว่ากระดูกหมูอ่อน ซี่โครงหมูอ่อนของญี่ปุ่นเนี่ย ค่อนข้างที่จะไขมันเยอะมากเลย ก็เลยต้องต้มแบบ เทน้ำทิ้งนะคะ ไขมันมันออกไป ครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ อันนี้ก็ยังเหลืออยู่เยอะเลย ไขมันในกระดูกหมูนะคะ อันนี้คือต้มน้ำที่2นะคะ ก็จะใสๆแบบนี้เนาะ เดี๋ยวจะเอาหน่อไม้ใส่ลงไปค่ะ หน่อไม้ที่เราหั่นนะคะ ก็เทใส่ลงไป ต้ม <laughs> หน่อไม้เยอะเกินไปหรือเปล่า <laughs> ไม่หรือเปล่า หน่อไม้เยอะมากอะ หน่อไม้เยอะกว่าน้ำในหม้อนะคะ <laughs> อาจารย์จะปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลมะพร้าว แบบนี้ เกลือป่นนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาวประมาณ3ช้อนโต๊ะนะคะ คืออาจารย์จะไม่มีสูตรแบบเครื่องปรุงตายตัวนะ เพราะว่า จะอาศัยการชิมเอานะคะ พอชิมแล้วเนี่ยเราได้รสชาติแบบไหนที่อยากได้รสชาติแบบไหนที่เราต้องการน่ะ เราก็จะปรุงเพิ่มนะคะ ส่วนเครื่องปรุงส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ไม่ได้ใช้อะไรมากค่ะ แค่เกลือน้ำตาลแล้วก็ซีอิ๊วขาวเนาะในการต้มหน่อไม้นะคะ ถ้าเกิดใครอยากให้อร่อยอร่อยก็ใส่ผงปรุงรสลงไปด้วยก็ได้นะคะ ผงปรุงรสหมูอะเนาะ ใส่ผงปรุงรสหมูไปนิดนึงนะ ให้มันแบบกลมกล่อมหน่อยนะคะ ต้มด้วยไฟกลางๆหรือไฟแรงก็ได้ค่ะ ให้เขาเดือดนะคะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวปิดไฟนะคะ ปิดไฟแล้วก็ ตักใส่ ต้ม ไปด้วยกันนะคะ ฮินชิสึคาริ คิวชีเนี่ย
美味しい。
<laughs>
豚は、
นั่นโคสึ
うん、
นั่นโคสึบุตะ กระดูกอ่อนนะคะ
うん。
โออิชิ
はい、อร่อยです。อร่อยอร่อย
อร่อยเดส
อร่อย
<laughs>
うん、
หน่อไม้อร่อยเนาะ ทาเกโนโกะโออิชิเดโช
タケノコ、อร่อย
อืม
อร่อยでしょ。
อืม